เด็กๆบ้านไหนนะคะ เวลานอนชอบหายใจไม่ออกนะคะ ต้องมามุงตรงนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ Happy Noz ทั้งหมด 5 สีนะคะ แล้วก็มี 2 แบบเรามาดูกันนะคะ ว่าแต่ละสีใช้การยังไงบ้าง จะบอกเลยนะคะว่าบ้านเราเนี่ยเป็นสาวก Happy Noz มากค่ะ ก็คือใช้มายาวนานมีติดบ้านไว้ตลอดเลย วันนี้นะคะจะใช้เป็นสูตรหอมม่วงค่ะ สูตรนี้นะคะเราจะใช้บ่อยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าน้องมาตินเนี่ยเขาชอบคัดจมูกนะคะ แล้วก็มีน้ำมูกไหลบางทีก็หายใจครืดคราดนะคะ วิธีใช้ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่ลอกสติกเกอร์ออกนะคะ แล้วก็เอาไปแปะที่เสื้อแบบนี้ และมันมีจะใช้คู่กับ Happy Noz Onion Oil Drop นะคะ แค่หมุนฝานะคะ แล้วก็หยดตรงสติกเกอร์แค่ 1-2 หยดเท่านั้นนะคะ ตัว oil เขาจะเป็นสีเหลืองนะคะ เขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ สีเหลืองหอมขิงสูตรใหม่ต้องลองนะคะ ช่วยแก้ไอเสมหะ สีม่วงหอมม่วงแก้หวัดคัดจมูก สีส้มหอมส้ม ป้องกันฝุ่น PM 2.5 สีเขียวหอมเขียวเสริมสร้างภูมิต้านทาน สีฟ้าหอมฟ้าเหมาะกับน้ำมูกเหลือง ทั้งหมดนี้นะคะ สามารถหาซื้อ Happy Noz ได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา หรือร้านขายยาใกล้บ้านทั่วไปเลย